วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่น้องๆจากโครงการได้ยังคงต้องออกไปปฏิบัติงานตามปกติค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาติดตามการใช้ชีวิตประจำวันของน้องแอนและน้องเปิ้ลหนึ่งในน้องๆจากโครงการได้จำนวน แปด ท่าน ที่ได้เข้ามาใช้ชีวิตและทำงานในบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตแห่งนี้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อย แต่ประสิทธิภาพการทำงานของน้องๆจากโครงการได้ ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าบุคคลปกติทั่วไป เพราะด้วยแรงกายแรงใจที่มุ่งมั่น และการเปิดโอกาสทางสังคม ตามที่บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัด ได้ตั้งปณิธานไว้ว่า เราจะไม่ทำสิ่งนี้เพื่อการกุศล เราจะให้งาน สร้างงานให้กับกลุ่มคนพิการ เพื่อเปิดโอกาสต้อนรับผู้พิการเข้ามาทำงานเพิ่มโอกาสให้กับพวกเขา
รู้สึกดีมากที่เปิดโอกาสให้เราอย่างเหมือนคนพิการได้มีโอกาสที่แบบ ได้มีโอกาสที่ไกลกว่านี้นะคะ ปกติมันอาจจะอยู่แค่แคบๆแล้วพอมาอยู่จุดนี้มันเหมือนมันกว้างมากนะคะ ได้เจอกับสิ่งที่แบบแปลกๆใหม่ ๆ ก็อยากจะขอบคุณโปรเจกต์ ดี เอ ไอ นะคะ ที่ให้โอกาสกับเราได้มาถึงจุดๆนี้นะคะ
ความภาคภูมิใจที่น้องๆได้รับในวันนี้คือแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเขาได้มุ่งมั่นและยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิใจและมั่นคงค่ะ
รู้สึกว่าเป็นที่ทำงานที่อบอุ่นแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่ามาครั้งแรกเพราะแต่ก่อนเคยทำแต่ว่าไม่เคยทำที่บริษัทใหญ่ขนาดนี้ครับแล้วก็คนในแผนกที่ทำด้วยกันพวกพี่เขาก็ ดีกับเราครับทำเหมือนเราเป็นคนปกติ ทุกอย่างครับผมก็อยากจะบอกพวกพี่กรุงไทยทุกคนว่าขอบคุณครับที่ให้โอกาสกับคนพิการและ ทำทุกอย่างให้เหมือนกับคนปกติและให้โอกาสกับพวกเราที่เห็นคุณค่าของพวกเราครับผม
และนี่เป็นเพียงโครงการเล็กๆที่สานฝันของใครไม่กี่คน แต่กลับสะท้อนให้เห็นถึงเบื้องลึกจิตสำนึกของคน ที่พร้อมให้โอกาส และเป็นแสงนำทางสู่ความสำเร็จ อย่างเช่นพี่ๆจากกรุงไทยแอกซ่า ที่ได้ดูแลเอาใจใส่น้องจากโครงการได้ เปิดโอกาสสร้างงานสร้างความภาคภูมิใจให้กับน้องๆในวันนี้ แล้วเราก็เชื่อว่าน้องๆจากโครงการได้ จะนำโอกาสที่พวกเขาได้รับในวันนี้ไปมอบโอกาสให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมต่อไปค่ะ